นะ
เฮ็ดให้เนี่ยอีนั่นสามสามอีนั่นหกห้า
นี่บ่ นี่ครับ นี่พูดสวัสดิ์เพิ่น เปิดไว้ ตัวนี้คือสามหมื่นสาม สูงร้อยสามสิบบวกครับ ผสมจักเดือนแล้วลุงวัด รับประกันทองไป
เออรับประกันว่า
สามหมื่นสามบ่นี่ สามหมื่นสามครับ หุ่นดีอยู่ ลูกประมาณสามตัว ตัวนี้เนี่ยลุงวัด
หกห้า
หกหมื่นห้าพัน
ประกันท้อง
จักเดือนแล้ว
สามเดือนกว่า
พ่อไหน
พ่อสติงเล่
พ่อสติงเลรับประกันท้องสูงร้อยห้าสิบบวก
ขายไปเลยเนาะ
พอยังหนูเจ้าคือดีจังง่วงจังมา
ไม่อยากเรียกกันเขาสิ เขามาบอกเองดอก
เขาเขาเขาจะเอื้อนนั่นวะ
เขามาเอง
ครับครับเอา
ขายจำนี้ก็พอใจแล้วสองตัวนี่
เออเป็นอย่างบุญอย่างคุณเด้อ
เออเดี๋ยวพอใจแล้ว
หกหมื่นสามครับ
นี่นะจำนี้ก็ที่ต่อ
อืม หกหมื่นสามพันบาทรับประกันทองอันนี้สามหมื่นสาม รับประกันทองทั้งทั้งสองโต
ครับ
พี่น้องสนใจโทรเบอร์
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
แปดแปด
แปดแปด
เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปดพ่อภูลสวัสดิ์บ้านตาแหลวอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดเลยครับใครสนใจก็โทรตามเบอร์นี้แหละครับเด้อนี่ แม่นี่เปิดไปสามหมื่นสามต่อรองเลยครับนี่
ครับต่อรองได้
รับรับส่งร้อยโล ตัวนี้หกหมื่นสาม เชื่อเลย อืมเอา พี่น้องเบิ่งเอา ติดต่อตามเบอร์บ้างหันล่ะครับ ขอบคุณครับ